กรณีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยบางคนก็บอกว่าล้ำเส้นไปหรือเปล่าคือหมายถึงว่าตัวเองก็ไม่หยุดไหม
ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
คือจริงๆอ่ะเรื่องของบิ๊กโจ๊กนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นมหากาพย์นะคะเพราะว่ายาวนานมาแบบ2ปีได้แล้วมั้งนะตั้งแต่แบบว่าตอนที่มีการเลือกผบ.ตร.กันใหม่ๆนะจำได้เนาะมันก็จะเป็นศึกเรียกว่า หนักหนาสาหัสมาก ระหว่างบิ๊กโจ๊กแล้วก็บิ๊กต่อบิ๊กต่อก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนาะแต่เขาลำดับท้ายแต่แซงแรงไง <laughs> เพราะว่าเขาก็บอกว่า อาจจะเรียกใช้คำนี้แล้วกันนะเป็นบุคคลพิเศษเนาะเข้ามาก็เรียกว่าแบบว่ามี เส้นทางในงานราชการเนี่ยที่เติบโตค่อนข้างเร็ว และก็ก้าวสู่ตำแหน่งที่สูงสุดอะอย่างที่คนก็คิดว่าถ้าตามเส้นทางแล้วไม่น่าจะได้แต่จริงๆถ้าคนเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็บอกว่าต้องได้แน่ๆเลย
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันมีเส้นทางที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นซึ่งมันก็นะ รู้กันนะไม่ต้องไปพูดมาก <laughs> คิดว่าหลายคนคงรู้
นะครับ
ตอนนั้นจำคดีกำนันนกได้ใช่ไหมคดีนั้นคือแบบนั่นก็ระเบิดเถิดเทิงมากเป็นคดีใหญ่ใช่ไหมตอนนั้นบิ๊กโจ๊ก เป็นรองผบ.ตร.แล้วตอนนั้นผบ.ตร.ยังไม่ใช่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์น่าจะเป็นบิ๊กเด่นน่ะแล้วไปเจอพวกเส้นเงิน แล้วก็ตัวของการทุจริตในส่วนของการรับสวย เพราะว่ากำนันนกตอนนั้นน่ะมันเป็นข่าวที่เรียกว่าสะเทือนใจคน เพราะว่าคนมันไปแบบจ่อเลยใช่ไหมแล้วก็ ระเบิดกระสุนมาแล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นตำรวจน้ำดี ใช่ไหมคือแบบ
อืม
แล้วก็มีตำรวจรู้สึกว่าประมาณสัก6คนน่ะ ที่เข้าไปเกี่ยวข้องพัวพัน ตัวถ้าเราจำตัวสถานการณ์นั้นได้เนาะมีนายตำรวจอีกท่านหนึ่ง ที่ก็ถูกเชื่อมโยงมาไม่ไปเอ่ยชื่อท่านแล้วกันเพราะเสียชีวิตไปแล้วถึงขั้นต้องแบบ
อืม
ฆ่าตัวตาย ในขณะนั้นนะถ้าเราย้อนไปเราจะเห็นนะคะคดีเนี่ยมันก็ถูกมองว่าโหมันแบบว่าลากไปแล้วเจอต่อ
อือๆ
มีคนบางคนที่ไปเกี่ยวพันอยู่ด้วยหรือเปล่าในลักษณะแบบนี้เนาะแต่ตอนนั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็เหมือนกับได้สัญญาณเนาะจากผู้ใหญ่นะทั้งผบ.ตร.ในขณะนั้นอะไรทำนองเนี้ยว่าให้หยุด แล้วก็อย่ามาเหมือนเปิดเผยแต่เขาไม่หยุดอ่ะเขาก็เปิดต่อนะอย่างเมื่อสองสามวันที่แล้วที่พี่สัมภาษณ์ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาก็พูดเรื่องนี้แล้วเขาพูดตัวละครเลยเราก็เลยขออ้างคำบิ๊กโจ๊กเลยกันเขาก็พูดตัวละครเลยว่าในครั้งนั้นเนี่ยเส้นเงินต่างๆนะรวมถึงมีกรณีเป้รักผู้การเท่าไหร่จำได้ไหมวลีนี้นะเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมานั่นก็คือเหมือนกับเรียกอะแต่ไม่บอกวงเงินแต่ให้เธอบอกมาว่าเธอจะให้ฉันเท่าไหร่เส้นเงินพวกเนี้ยเขาบอกว่ามันไปพัน กับในส่วนของทางเครือข่ายของทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล อันนี้คือคำของบิ๊กโจ๊กแล้วก็เป็นส่วนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่านี่แหละเขาเลยโกรธผมในเรื่องนี้นะทีนี้พอพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยได้
อืม
รับเลือกละได้เป็นผบ.ตร.แล้ว บิ๊กโจ๊กบอกว่าเนี่ยถึงขั้นว่าผมเข้าไปหาเขาเลยนะ แล้วปิดห้องคุยกันเลยบอกพี่พี่อย่ามาทำอะไรผมเลยไม่ต้องมาไล่ล่าอะไรผมแล้วอโหสิได้ก็อโหสิเถอะเพราะผมเนี่ยยังจะช่วยงานพี่ได้อีกเยอะเนาะแต่ปรากฏว่า
อืมๆ
ก็ไม่ได้มีการอโหสิและการไล่ล่าก็เกิดขึ้นคือบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาพูดบอกว่าเขาบอกกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เลยว่าถ้าพี่ยังเล่นผมไม่เลิกใช้คำนี้แล้วกันนะถ้าพี่ยังเล่นผมไม่เลิกเนี่ยมันจะย้อนกลับไปหาพี่ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณอันนี้คำพูดบิ๊กโจ๊กเลยนะร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเพราะพี่ก็รู้ดีว่า
อืม
คนที่รับเว็บพนันน่ะ ไม่ใช่ผม แต่เป็นพี่ อันนี้คำบิ๊กโจ๊กนะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่คำพี่นะ
คนที่รับเว็บพนันเนี่ยไม่ใช่ผมแต่เป็นพี่ต่อศักดิ์แล้วไงต่อครับ แรงมาก
ไม่ใช่พี่ต่อศักดิ์เพราะฉะนั้นก็บอกว่าแล้วทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเลยนะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเห็นว่าโอ้โหมันไม่หยุดอ่ะพอบิ๊กต่อมาเป็นผบ.ตร.ใช่ไหมแล้วก็ไล่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมเราจะได้เห็นภาพที่บิ๊กโจ๊กแบบออกมานุ่งเกงขาสั้นแล้วก็ถูกแบบว่าเข้าไปชาร์จแบบเหมือนกับว่าโอ้โห อะไรอะแบบครบสูตรอะ เขาเรียกว่าอะไรนะชุดคอมมานโดอะไปแบบโหเหมือนไปจับอาชญากรร้ายแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคือตีฟูมากใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็มีทั้งอายัดทรัพย์มีทั้งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
อืม
ไล่ออกจากราชการ ดังนั้นถ้าเราดูเส้นเงินตรงเนี้ยอันไหนตรงกว่ากันไออันตรงไปเมียไปอะไรอย่างเงี้ยมันตรงกว่าใช่ไหมบิ๊กโจ๊กก็เลยแบบว่าโวยวายตั้งแต่ตอนนั้นละที่แบบเป็นข่าวใหม่ๆนะแต่คนอาจจะยังไม่ได้ฟังเขาเท่าไหร่ในขณะนั้นก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อเส้นเงินมันไปแบบเนี้ยแล้วทำไมตำรวจถึงเลือกที่จะมาเล่นงานเขาอยู่คนเดียวนะทั้งเรื่องของให้ออกจากราชการแล้วก็ไล่ออกด้วยแต่ไอ้เส้นเนี่ยโอ้โหไปแบบเหมือนหอยทากอ่ะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบคือไปไม่ถึงไหนเลยใช่ไหมทีนี้ตอนนั้นเนี่ยกระแสมันก็แรงมากอ่ะในส่วนของความขัดแย้งระหว่างบิ๊กต่อแล้วก็ในส่วนของทางบิ๊กโจ๊กใช่ไหมจนกระทั่งคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี
อา ใช่ผมไม่ตอบ
ก็เรียกว่าเหมือนกับอยากจะหย่าศึกอ่ะนะก็เลยเอาทั้งสองคนเนี่ยย้าย ออกจากสตช. แล้วก็ไปอยู่ที่ สำนักนายกรัฐมนตรี แต่ว่าบิ๊กโจ๊กย้ายไปเนี่ยเราไม่ได้กลับมาอีก แต่บิ๊กต่อได้กลับมานะ
ก็ใช่
ได้กลับมาในฐานะที่เป็นผบ.ตร.ด้วย แล้วก็อยู่ในตำแหน่งจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ อันนี้คือเราจะเห็นว่าคดีไปด้วยกันถูกไหมแต่คนนึงเนี่ยโดนจนกระทั่งแบบ ให้ออกจากราชการไว้ก่อน จนกระทั่งถึงขั้นแบบโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตสำหรับคนรับราชการคือไล่ออกจากราชการ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
แต่ในส่วนของบิ๊กต่อเป็นยังไง โยกกับสำนักนายกกลับมานั่งในตำแหน่งผบ.ตร.ต่อ จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ ผ่านมาเกือบปี เรื่องเพิ่งออกมาว่ากรตร.ได้มีมติและ ชี้มูลละว่ามีความผิดจริง แต่ก็ยังไม่ไปถึงไหน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาชี้แจงข้อกล่าวหาอะไรอีก แต่ดูดิ นี่คือความแตกต่างในเรื่องของคดี อันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ย
อืม
อันนี้พี่วิเคราะห์นะว่าระเบิดเถิดเทิงอ่ะก็คิดว่าเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมเนาะตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยพี่ก็ถามไปตรงๆเหมือนกันว่า
อืม
เนี่ยเป็นเพราะว่าบิ๊กโจ๊กไม่มีความสุขใช่ไหมก็เลยบอกว่าคนอื่นก็อย่ามีความสุขด้วยเลยแล้วกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าคือถ้าเขาพูดหรือกล่าวหาทุกอย่างแบบลอยๆอ่ะอาจจะพูดแบบนั้นได้
<laughs>
แต่สิ่งที่เขาพูดหรือกล่าวหาเนี่ยมันไม่ลอยไงมันมีตัวเลขมันมีชื่อนามสกุลที่ชัดเจนมีเส้นเงินเข้าบัญชี
อืม
แล้วเขาบอกว่าที่เขาทนไม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่า ในสมัยที่เขาเป็นรองผบ.ตร.เขาเห็นละว่าตำรวจกลุ่มเนี้ยเหิมเกริมมากเขาใช้คำนี้นะมันเหิมเกริมมากเลยเหิมเกริมถึงขั้นว่าเอาบัญชีเงินเดือนเนี่ย บัญชีเงินเดือนเนี่ยไปรับส่วย ซ่งมันก็แบบไม่มีบัญชีม้าเลยนะคือใช้โอนเข้ามาแล้วก็ตรงเข้ามาบัญชีตัวเองเลยซึ่งบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าก็เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นใช่ไหมว่าคนพวกนี้กล้าเหิมเกริมเพราะว่าคิดว่าไม่มีใครทำอะไรได้
อุ๊ยึ อืม
และมีผบ.ต่อศักดิ์อันนี้คำพูดบิ๊กโจ๊กนะผบ.ต่อศักดิ์เป็นแบบอย่างก็เลยทำให้คนเหล่านี้ทำแบบนี้มันก็เลย
อืม อืม
พี่ก็ถามตัวของบิ๊กโจ๊กเหมือนกันนะว่าแล้วคิดว่าจะได้กลับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม เขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเขาก็คิดว่าทำตรงส่วนนี้ให้ดีที่สุดก่อนเปิดข้อมูลอะไรไปก่อนแต่ถ้าไม่ได้กลับก็กลับบ้าน <laughs> คือหมายถึงว่าถ้าไม่ได้กลับที่สตช.ก็กลับบ้านอะไรทำนองแต่ เรื่องเนี้ยนะคะพี่ว่ามันไม่น่าจะเงียบง่ายๆ เพราะว่าที่บอกว่าไม่เงียบง่ายๆเพราะมันไม่ใช่แค่เกี่ยวพันกับตำรวจเท่านั้น แต่ตัวเส้นเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันยังโยงไปถึงนักการเมืองด้วยและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงใหญ่โตมาถึงวันนี้เนาะเพราะก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กเขาไม่เคยพาดพิงถึงนักการเมืองนะไหนถึงปีก่อนๆเนาะเพิ่งจะมาปีหลังเนี่ยการเคลื่อนไหวหลังสุดเนี่ยที่เริ่มที่นักการเมืองชอช้างก่อน ใช่ไหมตอนนั้นคนก็เริ่มไปหากันใหญ่เลยชอช้างภาคใต้ซึ่งชอช้างมีเยอะมากด้วยนะตอนนั้นก็หากันใหญ่เลยว่าตกลงแล้วเป็นใครทีนี้พอมาเป็นชนนพัฒน์
อืมชนภัทรอืม
แล้วปปง.ไปยึดทรัพย์อีกเริ่มอายัดทรัพย์แล้วถูกไหมแล้วก็เริ่มขยายไปที่ทางคุณสมยศพลายด้วง นะซึ่ง เป็นสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ก็น่าจะย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยแต่เขาบอกว่าเส้นเงินก็ยังไม่จบเท่านี้ มันยังมีอีกนักการเมืองอีกหลายคนที่เขาบอกว่าจะเปิดออกมาพี่ก็พอรู้อยู่บ้างแล้วล่ะนะแต่ว่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่ง เปิดเผยอะไรเงี้ยเราก็ไอ้นี่ไปก่อนนะตามที่เรารับปากกับแหล่งข่าวไว้แต่พี่เลยบอกว่ามันจะไม่จบง่ายๆในเรื่องเนี้ยพอมันมาพัวพันกับนักการเมืองแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วประจวบกับไปพัวพันกับสแกมเมอร์อีก มันก็เลยทำให้คนไทยรู้สึกเหมือนกับยอมไม่ค่อยได้ละ กับไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วเงินตรงส่วนเนี้ย มันก็ไปพันกับการเลือกตั้งอีก มันก็เลยแบบ
อืม
go so big อะต้องใช้คำนี้อะนะ
ก่อนจบรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าเกาหลีไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจโทรศัพท์ได้นะครับที่ 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดเกาหลีไทยนะครับ